ออกไปชมนกชมไม้ ชมเป็ดชมห่าน <laughs> ชมทุกอย่างในธรรมชาตินะคะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวสาจะมาให้อาหารหนู มาดูหนูอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าอากาศดีมากเลย สาให้ดูดอกกุหลาบป่านะคะ นี่คือดอกกุหลาบเนาะ ดอกกุหลาบนะคะ สวยมากเลย ขึ้นอยู่ข้างถนนพอดีเลยเนาะ นี่ค่ะเพื่อน สายพันธุ์นี้ก็สวยเนาะ อันนี้ก็สวย น้ำขึ้นนะ ว้าว โอ้ ดอกนี้มันจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อยู่กับแหล่งน้ำเนาะ โอ้ อากาศเย็นกำลังดีเลยนะคะ อุณหภูมิกำลังดีเลย เดินชมธรรมชาตินะคะ วันนี้ อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆ อยู่ที่ สิบห้า องศานะคะ โอ้ ธรรมชาติมากๆเลย อุ๊ย อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำแบบนี้น่ามาตกปลาแต่ก็ห้ามนะคะ ที่นี่เขามีกฎหมายห้ามตกปลานะคะ เขาจะมีพื้นที่ในการตกปลา แต่เราต้องมีใบอนุญาตนะคะ เอ๊ะ สาก็สงสัยว่าทำไมไม่มีใครตกปลากัน เออ เขาเป็นเขตห้ามตกปลานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สาให้เพื่อนๆดูข้างหลังสา ท้องฟ้า เมฆสวยมากเลยอ่ะ ว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆ สาให้ดูตรงนี้จะเป็นร่องทางเดินของ อ่า ไม่หงส์ก็ห่านนะคะ นี่ค่ะ พอมาเห็นผลร่วง สุดยอดเลย เห็นต้นนี้นะ เป็นสาไปแปลใน Google เขา เขาเรียกว่าต้นกกนะคะ แต่เพื่อนบางคนเรียกว่าต้นธูป เวลา เวลาดอกมันแตกออกมาแล้วมันจะเป็นแบบปุยๆอย่างเงี้ย เป็นนุ่นอย่างเงี้ย ว้าว ว้าว อืม เซชุน เก็บเลย เก็บ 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 มีลูกด้วยสามตัว ช่วงนี้หงส์มันก็จะออกมาหากินเนาะ นี่อีกตัวนึง ก็เดินข้ามได้แต่ต้องกระโดดเอา นี่ไง เพราะน้ำมันขึ้น ว่าข้าง ในมีอะไร อ๋อนี่จะเป็นเรือนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้สาจะให้ดูภูเขา ท้องฟ้าสวยค่ะวันนี้ อ๋อ เนี่ยตะกร้า <laughs> ปิกนิกน้อยๆ นี่ โดนัทรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆ ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ อืม ตรงนี้มันจะเป็นเนินนะเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำดีหน่อยที่แดดมันลดก็ปกติ มาตอนแรก แดดเปรี้ยงเลย ยี่สิบห้า องศาถือว่าร้อน นี่ก็จะเป็นที่จอดเรือ สำหรับคนที่ชอบพายเรือนั่งเรือนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นของเอกชนนะ มีเจ้าของ ข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ตอนนี้เขาปิดเนาะเขายังไม่เปิด เป็นร้านอาหารที่ใหญ่มาก พื้นที่น่าจะเกินที่เขากำหนดไว้อะก็เลยเปิดช้าหน่อยนะคะ แต่คิดว่าอาทิตย์หน้าหรือว่าเดือนหน้าน่าจะน่าจะเปิดหมด ร้านอาหารน่าจะเปิดหมดนะ สาสังเกตก็คือเป็นบางร้านที่ไม่ใหญ่มากก็เปิดนะคะ อย่างคลิปที่แล้วสาไปร้านอาหารนะ เปิด แต่ว่าเป็นร้านอาหารที่ไม่ใหญ่มากนะ ถ้าเป็นร้านอาหารที่ใหญ่มากๆเขาก็ยังยังไม่เปิดนะคะเพื่อนๆ ร้านร้านอาหารขนาดกลาง เดี๋ยวเย็นนี้สาจะไปร้านอาหารขนาดกลางนะคะ ตกแต่งสวยมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะ อืม อืม ซื้อมาขวดเดียวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกัน อืม คล้ายๆเบียร์ เซ็กนะคะ แต่รสชาติไม่โอเคเท่าไหร่เพราะสาชอบหวานนิดหน่อย อืม โอ้โห นี่ค่ะ ป้อม อ่าเห็นละเห็นละ อ๋อเขากินขนมปังนะคะ อืม กินใหญ่เลย หงตัวใหญ่มากเลยอ่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ เฮ้ยตัวใหญ่ หนูยักษ์นะคะ ถ่ายเห็น วิวตรงนี้หน่อยนะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลย อ๋อตรงนี้จะเป็นรางรถไฟนะคะเพื่อนๆ